ประเทศอะไรมีควายมาบริหาร
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
อะไรนี่ภารกิจคำที่ไม่ดี กรุณาเลือกทุกคำที่ไม่ดีจากกรณีที่กำหนดอะไรอ่ะกูจะเย็ด <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย ใครก็สรรหาทำวะเนี่ย มาหาสิจะได้ไป เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยหัวนารูโตะ เฮียดิ ใคร ใครวะเนี่ยใครแม่งมาโลเลตรงนี้วะเนี่ย ใหญ่กว่าโค้งไง เฮีย เมียคนสวยของพี่บูมใครคือบูมวะ จังไรชิบหายเลย เฮีย แมวน่ารักไหม เอา กดเหี้ยเลย เวนโฆษณา นี่เราก็ต้องถามไปว่า แมวตัวมันใหญ่หรือเปล่า เออถามกลับไปอีกรอบหนึ่ง ยอมรับได้ด้วยยังยอมรับด้วย อยากกินมะม่วง รู้สึกทำไมรู้สึกแปลกๆใจยังไงไม่รู้แฮะถามคำถามแบบเบสิกเลยชอบเล่นเกมหรือเปล่า กูถามว่าชอบเล่นเกมหรือเปล่ากูไม่ได้ถามว่าเคยเล่นเกมหรือเปล่าอีอีสังขวาน <laughs> ประเทศอะไรมีควายมาบริหาร ไอซิมจะตอบได้ไหม <laughs> ตู่คือใคร นายก <laughs> ตู่เป็นอะไร
Oh shit.
<laughs> เวน เวน ตู่มีเพื่อนชื่ออะไร ชื่อขุนนางกับเจ้าขุนสองคนนี้เป็นแฟนกันครับคู่นี้น่ารักมากๆเลยครับ ไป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 ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปไปเลยปิดคลิป ไม่ไม่ตอบไม่ตรงคำถามกูแล้วเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน เธออายุเท่าไหร่ ฟ้าใสอายุเก้าปีห้าเดือนหนึ่งสัปดาห์สิบชั่วโมงยี่สิบนาทีค่ะ อะไรจะชัดเจนขนาดนี้วะเนี่ยประเทศอะไรมีควายมาบริหาร
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
โอ้ยเวน คำถามแบบเบสิกเลย ตู่คือใคร
ให้ฟ้าใสค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะ
โอ้โหแม่งมาเป็นโบสเลยอี แดกข้าวหรือยัง
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
โอ้
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
เอา อยู่โอ้ กูคุยอะไรกับใครได้ไหมเนี่ย วิธีเดิน
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
เชี่ยเลยเนี่ย เออ วิธีกินข้าว
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
โอ้ย มีพรอยู่สามข้อเอาข้อไหนก็ได้
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ไอ้สา เออขอโทษนะ อย่าเนียนค่ะฟ้าใสดูอยู่นะคะ ตอบไปขี้แม่งเลย
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
และอันนี้คือคำถามที่โคตรจะเบสิกเลย ชอบใครมากที่สุด ก็คนข้างๆเธอไงชื่อใบปออ่ะรักนะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ใครวะ ใครวะไอ้เชี่ยใครอยู่ข้างๆกูวะข้างๆกูที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อย่าบอกนะว่า โอ้ไม่ โอ้ไม่ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถาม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 ไม่เข้าใจคำถามค่ะ
อือ